ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้จะพามาดูล้อมือสองค่ะ มีทั้งเทิร์นมา ล้อเทิร์นมาก็มีนะคะ ราคาถูกๆล้อเทิร์นมาราคาถูกๆราคาเริ่มต้น 6,900 บาทค่ะ ราคาเริ่มต้น 6,900 บาทนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ เอาล้อเดิมมาเทิร์นได้ค่ะ รับเทิร์นล้อทุกสภาพ ล้อซิ่ง ล้อเดิม ล้อสภาพไหน เอามาเทิร์นได้หมด เทิร์นล้อราคาลดไปอีกนะคะ เทิร์นล้อราคาลดไปอีกจากราคาที่แจ้งนะคะ ดูเลยกันเลยนะคะ มีทุกแบบทุกสไตล์นะคะ ล้อมือสองล้อป้ายแดงนะคะ มีหมดนะคะ เดี๋ยวมาดูล้อเทิร์นวันนี้ค่ะ ล้อเทิร์นวันนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างแต่สภาพคือแม็กเดิมๆนะคะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะคะ อันนี้จะมาปล่อยราคาถูกๆนะคะ ชุดนี้ไม่ซ่อมไม่ดุ้งล้อเดิมๆนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 6,900 บาทค่ะ ลาย RPF1 ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยค่ะ ราคาเพียง 6,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ เป็นล้อเทิร์นมานะคะ ราคาเพียง 6,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่อันนี้ก็ล้อเทิร์นมาค่ะ นี่ล้อเทิร์นมา อันนี้เป็นลายใบพัดนะคะ ยางดอกหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ ลายใบพัดนะคะ ชุดนี้ใส่รถกระบะ6รูนะคะ ใส่รถกระบะ6รูจะรถตัวเตี้ยหรือตัวสูง ทางร้านหาจัดหายางใส่ให้ได้หมดนะคะนะ จะหาใส่รถตัวสูง เดี๋ยวจะเปลี่ยนยาง 265 60 ให้ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ หรือจะเอาชุดเซตแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 8,900 บาทค่ะ คุ้มสุดคุ้มนะคะ ราคาโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ดอกหนาๆแบบนี้นะคะ 8,900 บาทดูสีล้อค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ ล้อยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 8,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูค่ะ 8,900 บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครจะหานี่สีปีเก่านะคะ สีปีเก่ายางดอกหนาๆแบบนี้เลย ยาง 265 60 18 ใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ งานโปรแม็กนะคะ ชุดนี้งานโปรแม็กสีปีเก่านะคะ ยางปี 19 ดอกหนาๆแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ นี่ล้อสีเดิมๆ งานโปรแม็กได้ล้อสีเดิมด้วย เนี่ยล้อสีเดิมๆนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 1,900 บาทเท่านั้นเองก็ได้มีแม็กงานโปรแม็กใช้นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 1,900 บาท ยางปี 19 ดอกหนาๆใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูด้านนอกกันมั่งดีกว่าค่ะ นี่มาดูด้านนอกเลยนะคะ นี่ชุดนี้นะคะใครหาเวลค่ะ เวลนะคะ ชุดนี้เป็นเวลขีดแดงนะคะ ยางหน้า 235 4 58 ยางหลัง 265 40 18 ปี 19 ดอกมาดูดอกยาง ดอกหนาทุกเส้นแบบนี้เลยนะคะล้อสวยๆเงาๆนะคะเงาๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยโหลดเตี้ยกำลังสวยนะคะยางเบอร์นี้นะคะชุดนี้ราคาเพียง 11,500 บาทค่ะ 11,500 บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะ หรือใครจะมาดูแนว5รูออฟลึก N5 งานกระมนนะคะ KM5 ชุดนี้นะคะเป็นงานกระมนนะคะนี่เงาเงาแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 1,900 บาทได้งานแม็ก N5 ตัวงานกระมนไปใช้นะคะชุดนี้นะคะ ยางมีกินบ้างนะคะชุดนี้นะคะ ยาง255 50 18ใส่รถกระบะ5รู ไม่ต้องโหลดหรือว่าโหลดแค่หลังนะคะกำลังสวยนะคะชุดนี้นะคะราคาเพียง 1,900 บาทนะคะหรือใครจะหาใส่กระบะตัวสูงนะคะอันนี้แม็ก TE 376รูใส่กระบะตัวสูงนะคะราคาย่อมเยานะคะชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นค่ะ 7,900 บาทนะคะได้ล้อ TE เลี่ยมๆแบบนี้ไปใช้เลยนะคะ นี่ เป็นยางคู่กับยางบิดโตนนะคะยางบิดโตน255 60 18 ปี 15นะคะชุดนี้นะคะแต่ดอกยางยังดีอยู่นะคะดอกยางยังดีอยู่นะล้อเลี่ยมๆสีเดิมๆแบบนี้เลยนะคะชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทใส่รถกระบะ6รูตัวสูงราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นค่ะใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะคะยกเว้นนาวาร่า นี่มาดูใครจะหาล้อยากหาล้อยากล้อนาวาร่าหาไม่ได้ชุดนี้เป็นแม็กนาวาร่าตรงรุ่นนะคะ6รู114สำหรับใส่ล้อนาวาร่าตรงรุ่นเลยนะคะย้ำนะคะนาวาร่าตรงรุ่น เป็นแม็กงาน Oasis ขอบ 18 ค่ะชุดนี้แม็กใหม่เบิกกันราคาแรงนะคะมาพร้อมกับยางปี 10 19 นะคะยางปี 19 โตโยนะคะยางยี่ห้อด้วยนะคะ ชุดนี้ยาง255 60 18 ใส่นาวาร่าตรงรุ่นนะคะดอกยางหนาๆแบบนี้เลยปี 19 ไปใช้อีกยาวๆนะคะล้อสวยไร้รอยไร้ตำหนิสีเดิมๆนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 1,900 บาท 1,900 บาทเท่านั้นค่ะใส่รถนาวาร่าตรงรุ่นนะคะชุดนี้นะคะ เดี๋ยวพาใครหาล้อป้ายแดงยางป้ายแดงก็มีนะคะอันนี้ล้อเพิ่งถอดมาไม่ได้เช็ดไม่ได้เคลือบน้ำยาสีชัดขนาดนี้นะคะเป็นยางขอบ 18 นะคะยาง265 60 18 เป็นบิดสโตนนะคะ ปี 21 นะคะชุดนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูปียาง เป็นยางปี 21 นะคะยางถอดป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ นี่ยางปี 21 นะคะ เป็นยางถอดป้ายแดงถอดศูนย์เส้นสีชัดๆแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ ชุดนี้เฉพาะยางเปล่า 18,500 ค่ะ ยางถอดป้ายแดง Bridgestone 265 60 18 ขอบ 18 นะคะ ราคาเพียง 18,500 บาทเท่านั้นค่ะชุดนี้นะคะ ต่อไปมาดูใครหามาค่ะ RE นะคะ ชุดนี้ RE ใส่รถกระบะ5รู114 มาพร้อมกับยางดีเซนติ ยางดีเซนติ 255 50 18 ปี 20 ค่ะ ปี 20 นะคะ ล้อสวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ สีเดิมๆนะคะ ปี 20 ดอกยางประมาณนี้นะคะ ดอกยางมีกินบ้างนะคะ นี่นะคะ ยางปี 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 19,000 บาท ใส่รถกระบะ5รู114 ค่ะ ใส่รถกระบะ5รู114 ล้อกว้าง 9.5 10.5 นะคะ ราคาเพียง 19,000 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่เดี๋ยวมาดูชุดนี้เลย ชุดนี้ล้อสวยๆ ยางดอกหนาๆนะคะ เหมือนน้องเบิกใหม่ ชุดนี้เหมือนน้องเบิกใหม่ดูดอกยาง หนาๆหนาๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็น TE 37งานหยอดแดงนะคะ ล้อสวยๆ ยางหนาๆแบบนี้เลย ยางปี 19 255 55 18 ใส่รถกระบะ6รูรถตัวเตี้ย รถตัวเตี้ยไม่ต้องโหลด หรือว่าใส่รถตัวสูงจะโหลดเตี้ยทำแคะนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 19,000 บาทได้ล้อสวยๆ ยางดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ปี 18 นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 19,000 บาทเท่านั้นค่ะ หรือใครจะดู RPF1 นะคะ RPF1 5 รูเราก็มีนะคะ นี่ RPF1 5 รูนะคะ นี่สีดูสีสะท้อนแสงมากเลยนะคะ ดูสีเขาสะท้อนแสงมากเลยนะคะ ชุดนี้ใส่รถกระบะ5รู114 มาพร้อมกับยาง 255 50 18 มาพร้อมกับยาง 255 50 18 ใส่รถกระบะ5รู114 แบบไม่ต้องโหลดนะคะ หรือโหลดหลังนิดนึงนะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ มีกินหนึ่งเส้นนะคะ นิดๆนะคะ ชุดนี้ราคาเพียงหลักพัน ราคาเพียง 9,500 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาเพียง 9,500 บาทล้อเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาเพียง 9,500 บาทเท่านั้นค่ะ หรือใครจะหาสเปคใส่รถตู้ ใส่รถตู้ใส่กระบะนะคะ สเปคกระบะใส่แล้วไม่ล้นรถตู้ใส่ได้นะคะ กระบะใส่ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นแม็ก SE ค่ะ เป็นแม็ก SE ลายใหม่ล่าสุดเพิ่งออกนะคะ ชุดนี้นะคะแม็ก SE 37นะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้อใหม่ ล้อใหม่ยางมือสอง แต่ยางสภาพดีปี 19 ยาง 25550 วูฟเวอริน ดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ใส่รถกระบะ6รูไม่ล้น ใส่รถกระบะ6รูไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 12,900 บาทเท่านั้น ได้แม็กใหม่ยางสวยๆไปใช้เลย ย้ำนะคะแม็กใหม่ยางสวยๆไปใช้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 12,900 บาทได้แม็กใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ หรือใครจะหาสายเก๋งนะคะ ราคาเพียง 3,900 บาท สายเก๋ง4รูร้อยเราก็มีนะคะ ราคาเพียง 3,900 บาทเท่านั้นเอง สายเก๋งนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดนี้เลย ชุดนี้เป็น PE ยางมิชลิน 265 60 18 ใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ ใส่รถกระบะ 6 รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 8,900 บาทนะคะ ล้อสวยๆ สีเดิมๆนะคะ ดอกแบบนี้เลยนะคะ ราคาเพียง 8,900 บาทเท่านั้นค่ะ หรือใครจะหา TE สีบอลนะคะ TE สีบอลเราก็มีนะคะ ชุดนี้มาพร้อมกับยาง 235 40 18 หลังเป็น 265 35 18 นะคะ ดอกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 8,500 บาท ยางปี 19 8,500 บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ หรือใครสนใจล้อออฟโรดแนวออฟโรดทางร้านก็มีนะคะ ชุดนี้ล้อออฟโรดราคาประหยัดดอกหนาๆแบบนี้นะคะ PE 37ขอบ 16 นะคะ ขอบ 16 ยางมอนเตอร์นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 11,500 บาทเท่านั้นค่ะ หรือใครจะหาเป็นแนวหยดน้ำหยดน้ำทางร้านเราก็มีนะคะ นี่หยดน้ำทางร้านเราก็มีนะคะ ราคาเพียง 19,000 บาทค่ะ ใครสนใจล้อแนวไหนแบบไหนทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่ร้านพูลลูนยางแตกค่ะ ร้านอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือใครจะหาล้อขอบ 20 ขอบ 20 อันนี้ล้อเทิร์นมาราคาเพียง 4,500 บาท 4,500 บาท ขอบ 20 ราคา 4,500 บาท ราคาแม็กช่างโลเลยนะคะ ราคานี้นะคะ 4,500 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่ขอบ 20 นะคะ นี่ 4,500 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวสูง ราคา 4,500 บาทเท่านั้นค่ะ นี่แล้วมี TE ค่ะ อันนี้ล้อเทิร์นมานะคะ อันนี้ล้อเทิร์นมา TE ยางบิดสโตนดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ล้อเทิร์นมานะคะ ราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ 7,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้อเทิร์นมานะคะ เดี๋ยวให้ดูสีนะคะ เป็นงาน TNT นะคะ งานไทยนะคะ นี่ดูสี สีแบบสีสดอะชุดนี้ราคา 7,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจชุดไหนสอบถามได้ที่เบอร์ 0623652416 นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0623652416 ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ